Believe the time is ours forever.
ครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับผมกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะฮะใน S ที่ 22 เปิดวันที่ 9 เมษายนนี้กับเซิร์ฟนี้นะครับผมรีวิวประจำสัปดาห์กลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลแจกหนักในครั้งนี้เนี่ยมีการแจกของเพิ่มขึ้นแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับผมอัปเกรดมาของแจกเพิ่มเติมส่วนใหญ่เป็นของแรกที่เขาแจกมาฟรีนะครับแล้วก็ของแฟชั่นที่แจกมาเพิ่มเยอะสุดๆเลยนะครับผมตามที่เห็นเลยฮะมีเพชรเด้งอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้
นะฮะของ เยอะ
1,000 เพชรนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะแจกของด้วยนะครับผม2ทุ่มแล้วก็จะมีโค้ดทุกวัน 9 โมงนะครับดาวน์โหลดหรือว่าติดตามอะไรต่างๆเลยข้างล่างคลิปเลยเว็บนะครับผม freedom.com แล้วก็ @mewfreedom นั่นเองนะครับผมส่วนอื่นๆนะฮะของแจกฟรีนะครับเด้งเข้ามาในตัวเป็นของแลกในกิจกรรมค่ะแล้วก็จะมีเซ็ตพูดแจกมาให้เราด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญคือมีของแฟชั่นที่เขาแจกมาเพิ่มนะครับนี่ฮะเป็นหีบสุ่มรอยเท้านะครับผมนี่คุณผู้ชมดูครับอันนี้แจกมา10ชิ้นนะฮะเราสามารถสุ่มได้รับเป็นรอยเท้าจำนวน10อันนะครับผมแต่ละอย่างนี่สวยมากเลยให้เราสุ่มรับนะครับผมให้มาใช้งานแต่งตัวครั้งแรกเท่ๆนะครับเครื่องจับความเร็วนะฮะนี่เป็นรอยเท้าที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ขั้น7แจกมาให้เราด้วยครั้งแรกบวก15นะครับสามารถกดจัดระเบียบเพื่อดูได้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี่ตรงนี้เลยนะครับผมอุปกรณ์ขั้น7บวก15นะครับมีปีกระดับ12แจกมาฟรีกดใช้งานได้เลยผลไม้ 1,000 ลูกทุกสีนะครับผมมีความสำเร็จชื่อเสียงเมจิกคริสตัลวิญญาณดาวแล้วก็มีตาประทับ EXP 100 เท่าด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้ผมยืนออนไลน์มาเพชรเด้งเนี่ยได้ 4,000 และผมสามารถล้างคลังเพื่อที่จะนะครับรีวิวของให้คุณผู้ชมได้ดูว่าของแจกเพิ่มเติมใน Mu Freedom มีอะไรบ้างนั่นเองเมื่อกี้ผมกดรอยเท้าไปแล้วนะครับเขามีหีบสุ่มชุดแฟชั่นด้วยนะครับจำนวน10ชุดนี่เด้งเข้ามาแล้วครับมีชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีหีบสุ่มชุดแฟชั่นอันที่1กับอันที่2คือ20กล่องนั่นแหละนะครับจะมีกล่องชุดแบบสวยแล้วก็ชุดเริ่มต้นนะครับผมชอบเป็นชุดนี้ละกันนะครับฮาโลวีน สวยมากกดอัปเกรดเป็นสีออร่าได้เลยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นของแรกนะแล้วก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มนะครับเครื่องประดับนี่แล้วก็เป็นกล่องสุ่มแห่งตานะครับผมตัวนี้ผมจะไม่เปิดแล้วก็จะเป็นหีบสุ่มปีกแฟชั่น5นะครับอันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับผมอันนี้เป็นหีบสุ่มหินหลากสีนี่ผมจะไม่กดนะเพราะว่าผมเคยกดแล้วนะครับของเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นพวก เอาง่ายๆเป็นของอัปเกรดตัวละครเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆอันนี้จะเป็นแกนเวทฟื้นสติแจกมา100นะครับผมแล้วก็จะเป็นหีบสุ่มปีกอีก10กล่องสรุปแล้วคือกล่องที่แจกมาหีบสุ่มเนี่ย20กล่องเป็นชุดแฟชั่นอีก20กล่องเป็นปีกแฟชั่นแล้วก็จะมี5กล่องเป็นเครื่องประดับอีก5กล่องเป็นรอยเท้านั่นเองนะครับเกี่ยวกับของแฟชั่นที่ผมจะเปิดแล้วก็รีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอันนี้คือเครื่องประดับนี้นะ 5 ชิ้นนะครับมีปีกแฟชั่นด้วยนะครับมีหลายชิ้นเลยที่เขาแจกมาฟรีนะครับนี่มีปีกตัวนี้ด้วยสวยๆเลยนะครับนี่ฮะสวยมากปีกตัวนี้นะครับอย่างอื่นก็จะเป็นของอัปเกรดตัวของแรกเหรียญสุ่มสัตว์นะครับตัวนี้เป็นสุ่มสัตว์ขี่อุ้ยสุดยอดมากเลยนี่เซ็ตพูดที่เขาแจกมา2ตัวนะครับกดใส่ได้เลยมีประมาณนั้นนะครับผมของแจกฟรีครั้งแรกอันนี้เป็นพวกหีบสุ่มแห่งแต้มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของอัปเกรดตัวเกี่ยวกับหีบสุ่มนะครับอันนี้เป็นรอยเท้านะครับผมกดใส่ใช้งานได้เลยเป็นรอยเท้าที่เขาแจกมาฟรีนะครับส่วนอื่นกิจกรรมในคานะครับนี่ผมมารีวิวแบบในวิวสวยไหมคุณผู้ชมมีตะเกียงสีทองด้วยสวยมากเลย <laughs> มีใครเห็นไหมในมุมมิวแผนที่มิวตรงนี้สวยมากวันนี้ผมเลือกมุมตรงนี้คือมันเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ดูอบอุ่นดีนะครับส่วนกิจกรรมในคาเนี่ยเรารับเพิ่มเติมได้อีกนะยังได้อีก แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นคือเทศกาลล็อกอินยังรับได้อีกนะครับเป็นคริสตัลต่างๆของไว้เก็บไปอัปเกรดตัวละครของเรานะครับมีเทศกาลรวบรวมนะครับผมสามารถเก็บสะสมการ์ดนะฮะสุขสันต์สงกรานต์นะครับผมใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับก็จะเป็นการ์ดสุ่มแรกเป็นปืนฉีดน้ำนะครับผมเป็นคริสตัลนะฮะอัปเกรดตัวละครคริสตัลอวยพรคริสตัลวิญญาณนะครับผมไว้ตีบวกสามารถเก็บอัลบั้มรูปนะครับผมเป็นตัวการ์ดบอสหรือว่า monster นะครับมาแลกเป็นหีบสุ่มนะได้รับโอกาสเป็นตัวอธิษฐานชื่อเสียงนะครับผมอันนี้คือดีมากเลยอ่ะอันนี้เป็นกล่องหีบสุ่มสมบัตินะครับผมนี้ปืนฉีดน้ำมาแลกของได้นะครับเป็นตั๋วอาทิตย์ส่งแสงเป็นตาประทับ EXP นะครับผมเป็นพวกผลไม้ได้ Magic Crystal นะครับโดยใช้ถุงช้อปปิ้งเขาแจกมา210อันนะ แจกมาเยอะด้วยนะครับนี่ปืนฉีดน้ำเรามีอยู่นะครับ300อันเขาแจกมาฟรีแลกของได้อัปเกรดตัวนะครับนี่แล้วก็ของอัปเกรดฟังก์ชันใหม่มีนะครับเหรียญมิวนะครับมาแลกเป็นพูดก็ได้นะครับเทศกาลรวบรวมมี2อันนะอันที่2ก็จะเป็นกล่องพวกนี้นะครับหีบสุ่มการ์ดหลังจากใช้จะมีโอกาสได้รับไอเทม1ชิ้นนะครับผมคืออะไรในนี้ อันนี้เป็นฟังก์ชันเกิดใหม่นะครับผมเป็นฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ครับแล้วก็ อันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินรายวันชุดสงกรานต์นะครับส่วนอกเฮ้ยอะไรหรอชุดแฟชั่นเหรอเฮ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อุ้ยชุดแฟชั่นครับนี่หรอ ตัวใหม่ไหมเนี่ยสวยมากครับดูอาวุธดิ อาวุธแฟชั่นอันนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับ <laughs> สัตว์ขี่นะครับผมตัวใหม่ฮะโอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะ ตั๋วสุ่มครบ5ปียัดแค่โอ้ยังเท่เลยนะครับอันนี้เป็นหีบสุ่มนะครับผมนี่ฮะอุ้ยมี เขาเรียกว่าเป็นการ์ดนะครับคล้ายๆจิ๊กซอว์นะ มาเก็บสะสมแล้วก็มาแลกเป็นคริสตัลแล้วก็ของต่างๆในนี้ได้เลยนะครับนี่อาวุธแฟชั่นตัวใหม่ด้วยเหรอเนี่ยอู้เท่มากเลยอ่ะเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยคือโคตรเท่อะสวยมากนะครับอนาคตด้วย อู้อย่างเท่เลยนะครับเติมกันทุกวันครับผมคุณจะได้รับเป็นพวกอาวุธทูตสวรรค์นะครับอาวุธแฟชั่นปีกแฟชั่นนะครับแล้วก็ของตามนี้เลยเติมเงินสะสมนะครับคุณจะได้รับเป็นเหรียญแรกนะครับเติมเงินสะสมวันนะฮะคุณจะได้รับเป็น
ก็ตัวสัตว์ขี่ใหม่เซตพูดตัวเทพเลย option นะฮะ 5% นะ
ความเสียหายถ้า 30% นะครับราชาเติมเงินนะครับผมได้รับเป็นอาวุธแฟชั่นตัวใหม่ ล่าสุดเลยวิยังเท่อะโอ้โห มีชุดแฟชั่นตัวใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีสัตว์ขี่เทพนะฮะใครที่เป็นสายเปย์นะครับจะได้รับเหรียญพวกนี้แล้วก็ไอเทมที่ ใหม่ก่อนเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นแลกชุดแฟชั่นครับนี่มีอะไรบ้าง มีชุดแฟชั่นเยอะเลยอ่ะให้เราเก็บสะสมมาแลกของแลกมีตามนี้เลยนะครับแลกปีกแฟชั่นก็มีนะครับผมเก็บสะสมของต่างๆมาแลกได้เลยแลกปีกแฟชั่น2นะครับผมแล้วก็แลกชุดป้องกันนะครับออปชั่นพิเศษนะฮะตัวนี้เป็นแลกชุดพิเศษนะครับก็มาเลือกแลกได้ครับเป็นพวกสร้อยแหวนนะครับเรียกได้ว่าเป็นเซตทูหรือว่าออปชั่นพิเศษให้เราแลกมาใช้งานเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเทพยิ่งขึ้นนะครับแลกอาวุธโจมตีครับนี่โอ้นี่ครับผมคล้ายๆกับชุดนะตัวนี้นะครับอย่างที่ผมรีวิวไปแลกภูตเหมือนกันนะครับเป็นไอเทม rare ในกิจกรรมให้เราแลกมาใส่นะครับคือเป็นของที่แบบน่าอยากได้มากเลยนะครับแล้วก็เก็บมาแลกได้นะแลกสัตว์ขี่เหมือนกันนะครับผมเป็นไอเทมที่เป็นความท้าทายกับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นนะครับผมแล้วก็แลกนะครับผมหีบสุ่มฉายาใช้จ่ายสะสมนะใช้จ่ายนี่คือของตอบแทนนะครับผมแล้วก็เป็นราชามอบของขวัญนะฮะราชารับของขวัญแย่งซื้อนะครับผมนี่คือของแย่งซื้อแล้วก็บ้าบอสกิจกรรมนะครับเทศกาลเท่าตัวคูณ2กิจกรรมพิเศษแล้วก็สวัสดิการมาแล้วนะครับผมเติมเงินครั้งเดียวครับกิจกรรมที่ดีมากๆเลยในการเติมเงินคุณจะได้รับของแลกต่างๆนะครับหอ VIP ก็มีด้วยนะครับผมกิจกรรมที่ให้เราซื้อของในราคาถูก 2 ครั้งต่อวันนะครับมีประมาณนี้กิจกรรมในเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมใน Mu Freedom นะฮะมีกิจกรรมหลายอย่างให้เราเข้ามาร่วมสนุกท้าทายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สกีแฟชั่นของ rare legend ของสะสมนะครับผมก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นกิจกรรมกงล้อหมุนให้เรามาสุ่มได้รับเป็นของต่างๆตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็น Magic Crystal เพชรกล่องสมบัติไอเทมสำหรับอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับก็มีให้เราสุ่มนะฮะอย่างอื่นก็จะเป็นพวกร้านค้าหรือว่า กิจกรรมนะครับผมร้านค้านะช้อปปิ้งก็มาดูได้น่าจะเป็นของพื้นฐานในการซื้อนะครับในการซื้อขายแล้วก็มาอัปเกรดตัวนะครับใช่แล้วฮะมีของพื้นฐานครับในราคาที่ปานกลางไม่ได้มากจนเกินไปนั่นเองนะครับหมดแล้วนะครับผมกิจกรรมหรือว่ารายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom ตามที่ผมรีวิวคุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นเติมเงินครั้งเดียวจะได้รับเป็นอุปกรณ์ขั้น8นะครับแล้วก็จะเป็นอาวุธทูตสวรรค์ขั้น6บวก15เราทั้งเซตเลยนี่คือสายเติมเงินจะได้รับไปนะแย่งซื้อก็มีนะสามารถเข้ามาซื้อได้ในราคาแค่100เพชรเป็น trick นะครับผมสำหรับหา Magic Crystal ใครที่หายากๆนะครับก็หมดแล้วกิจกรรมนะฮะทั้งหมดใน Mu Freedom นะครับผมก็มีประมาณนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี patch ใหม่นะครับเสถียรสมดุลเล่นง่ายนะฮะเทพไวนั่นเอง1เซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นผมนำมารีวิวเสนอให้คุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันวันนี้นั่นเองกับ S ใหม่นะครับผม S22 เปิดวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับผมใครสนใจสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้กับเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับส่วนของ drop monster ในเซิร์ฟนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเลยว่ามีของ drop monster เยอะแค่ไหนนะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปจากกันไปนะครับส่วนของ drop monster ครับเป็นของ drop ที่ เยอะนะครับผมตามที่ผมตีให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับส่วนของ drop จาก monster เนี่ยเด้งเข้ามาในตัวเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลยก็คือเป็นเพชรของแลกกิจกรรมในคานะครับให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกร่วมฟาร์มเพื่อที่จะหาของไปแลกของในกิจกรรมในคานั่นเองนะครับคลิปนี้ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวเกม Mu Origin Freedom นะครับผมยังไงก็ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า นี่เป็นไงล่ะสกำปั้นเลยนี่เป็นไง